และนี่ก็คือเงิน1ล้านบาทนะครับผมที่อู๋จุนออกไปโพสต์ว่าจะให้เงินกับคนคนหนึ่งในทวิตเตอร์ที่ออกมาโพสต์ภาพผู้หญิงคนหนึ่งโดนทำร้ายร่างกายแล้วบอกว่าอู๋จุนเนี่ยเป็นคนทำและเธอคนนี้นะครับผมก็อดได้เงิน1ล้านบาทนี้ไปแล้วนะครับ และแถมตอนนี้อู๋จุนก็ติดต่อทนายตั้มเพื่อเตรียมการดำเนินคดีกับเธอคนนี้ที่ปล่อยข่าวปลอมจนทำเอาชาวเน็ตหัวหมุนกันเลยทีเดียวครับบอกเลยนะครับว่าผู้หญิงคนนี้ซวยแน่ๆเงินก็ไม่ได้แถมยังต้องจ่ายเงินอีกครับ
จากประเด็นดราม่าคลิป 10 วินาที ที่มีข้อความโพสต์บนหัวคลิปว่าอู๋จุนตีผู้หญิง จนเป็นประเด็นที่ทำให้เกิดดราม่าขึ้นภายในชั่วข้ามคืน กับเทรนด์ทวิตเตอร์อันดับหนึ่งประเทศไทย #อจยทบอู๋จุนยูทูบเบอร์และแถมยังมีประเด็นอื่นอีกมากมายผุดขึ้นมาจนทำเอาชาวเน็ตงงกันไปหมดครับงานนี้
น้องหน้าตาดีจริงๆครับแต่น้องไม่น่าทำตัวแบบนี้ครับสงสารคุณพ่อคุณแม่น้องครับสงสารคนที่เขารักแล้วก็เป็นห่วงน้องครับ
แต่ตอนนี้เห็นทีคดีจะพลิกเมื่อชาวเน็ตถล่มจับโป๊ะของสาวจอมลวงโลกที่ได้รับตำแหน่ง toxic ประจำทวิตเตอร์ไปเป็นที่เรียบร้อย
มันเป็นภาพที่มันไปก๊อปมาพี่กูรู้กูพี่กูกัน
เรื่องนี้มีใครคนหนึ่งต้องติดคุกแน่ๆและมันก็ไม่จบง่ายๆถ้าคุณไม่อยากจะพลาดข้อมูลและคลิปเรื่องราวความสนุกจากเราอย่าลืมกดติดตามกันด้วยนะครับและถ้าพร้อมกันแล้วไปฟังเรื่องราวทั้งหมดกันเลยครับ
<laughs> กูอยากหัวในที่สุดความจริงก็ปรากฏครับคดีพลิกเว้ยทุกคนไอ้สัตว์ล่าสุดภาพที่มีการโพสต์ในทวิตเตอร์ครับว่าอู๋จุนไปทำร้ายผู้หญิงมีรอยบาดแผลเหมือนไม้เรียวตีก้นหรือว่าเล็บไปข่วนเนี่ยกูก็ไม่แน่ใจว่ารอยหายหิวอะไรครับทุกคนแต่ภาพนั้นมีชาวทวิตเว้ยไปหาไปขุดมาได้เฮียขอบคุณชาวทวิตเตอร์มากที่ไปขุดมาไปหาความจริงมาจนกระทั่งนะครับเราชาวเน็ตชาวโลกทั้งหลายก็ได้รู้ความจริงว่าภาพที่มันเอามาโพสต์ว่าอู๋จุนทำร้ายผู้หญิงเป็นรอยนะครับทุกคนมันเป็นภาพที่มันไปก๊อปมาพี่กูรู้กูพี่กูกัน <laughs> กูอยากเสียวหัวภาษาอังกฤษครับทุกคน1 ล้านบาทในมือพี่ตรงนี้นะครับดูชัดๆนะครับเงินสดๆ1ล้านบาทนี้นะครับผมเห็นไหมครับเงินจริงๆ1ล้านบาทพร้อมจะให้กับบุคคลคนนี้ครับทุกคนและบุคคลคนนี้คือใครสำหรับคนที่ยังไม่รู้นะครับเดี๋ยวเรามาฟังอีกครั้งหนึ่งแบบสรุปจบในคลิปเดียวก่อนที่เราจะมีเซอร์ไพรส์ใหญ่นั่นก็คือตอนนี้ครับเรื่องไปถึงทนายตั้มเรียบร้อยแล้วและคดีความนี้ครับจะถูกดำเนินคดีกับทุกคนที่ออกมาโพสต์โจมตี และให้ข่าวปลอมที่ไม่มีความจริงนะครับย้ำอีกทีหนึ่งที่ไม่มีความจริงและสร้างความเสียหายให้กับอจยทบอู๋จุนยูทูบเบอร์ครับ1ล้านบาทนี้เดี๋ยวเราไปคุยกันต่อนะครับว่าอู๋จุนนะครับผมตั้งเงินรางวัล1ล้านบาทกล้าขนาดไหนครับถึงตั้งเงินรางวัล1ล้านบาทนี้ให้กับคนที่มันออกมาโพสต์แล้วขอดูข้อมูลนะครับที่อู๋จุนมันทำจริงๆซึ่งอู๋เนี่ยมันก็ได้ออกมาพูดในไลฟ์สดของมันถึง2ครั้งใครที่ยังไม่ดูไปดูได้ที่หน้าไลฟ์สดในช่องอู๋จุน HIEND ช่องหลักเลยนะครับและสำหรับใครที่อยากจะรู้ว่าประเด็นดราม่าจุดเริ่มต้นของเรื่องราวทั้งหมดที่เกิดขึ้นมันเริ่มมาได้ยังไงที่ไปที่มามันคืออะไรให้ไปดูคลิปในช่องพี่แก๊ซคลิปนี้เลยนะครับและดูทั้งหมดเสร็จแล้วค่อยกลับมาดูคลิปพี่ก็ได้หรือถ้ายังไม่อยากไปดูคลิปนั้นก็ดูคลิปนี้คลิปเดียวจบทุกอย่างเลยนะครับเรื่องตลกที่ไม่ตลก <laughs> เอาจริงๆครับทุกคนคือเรื่องนี้มันเกิดมาสักพักหนึ่งละเราได้เห็นกระแสในทวิตเตอร์กันได้มีการพูดคุยกับอู๋จุนนอกรอบเหมือนกันแต่อูเองก็ไม่เชื่อกับสิ่งที่เกิดขึ้นและพวกเราทั้งหมดทุกคนก็ไม่คิดว่ามันจะมีอะไรไม่คิดว่ามันจะเป็นปัญหาไม่ได้คิดว่าจะเป็นเรื่องใหญ่ไม่ได้คิดว่ามันจะเป็นดราม่าเพราะมันไม่ใช่เรื่องจริงเราก็เลยเชื่อว่ามันจะไม่มีปัญหาอะไรเกิดขึ้นสรุปเรื่องนี้นะครับให้ฟังเลยภายใน1นาทีก่อนที่เราจะไปอธิบายเรื่องต่อจากนี้นะครับว่าที่มาที่ไปอย่างลึกซึ้งกันต่อว่าต่อจากนี้จะเป็นยังไงเรื่องของเรื่องมันเกิดขึ้นจากงานเต้นประกวด cover dance ที่พี่เป็นคนจัดซึ่งหลังจากที่เราจัดงานประกวดเต้น cover dance แล้วเนี่ยก็มีทีมหนึ่งที่แพ้ก็ออกมาโวยวายด้านหน้าเวทีจนกระทั่งเป็นเหตุทะเลาะวิวาทกันอูก็ไม่พอใจต่างฝ่ายต่างทะเลาะเป็นคลิปวิดีโอสั้นๆ10วิในขณะที่อู๋จุนเนี่ยกำลังมีปัญหาเกิดขึ้นตอนนั้นซึ่งดูไม่ออกว่าเฮ้ยมันเกิดอะไรขึ้นยังไงวะแล้วก็พาดหัวบนคลิปวิดีโอว่าอู๋จุนตีผู้หญิงทุกคนที่เข้ามาดูคลิปนั้นต่างเข้าใจเป็นเสียงเดียวกันว่าอู๋จุนแม่งทำร้ายร่างกายผู้หญิงซึ่งย้ำอีกทีหนึ่งว่าวันนั้นไม่มีการตีห่าหิวอะไรทำร้ายร่างกายกันไม่มีเลยควยเอ้ยไอ้เหี้ยแม่งงงสัตว์รัสเซียอุปโลกแต่งเรื่องเก่งมโนโนหนึ่งซึ่งเราก็ไม่ได้โทษชาวเน็ตนะครับเราก็ไม่ได้โทษคนที่เข้าใจผิดเพราะวิดีโอ10วินั้นมันก็มีความเป็นไปได้ที่จะทำให้คนที่เห็นคลิปนั้นเข้าใจกันไปต่างๆนานาโดยเฉพาะการพาดหัวที่บอกว่าอูจุนตีผู้หญิงก็ทำให้คนดูเนี่ยหลงเชื่อได้และหลังจากที่คลิปนั้นกลายเป็นดราม่าครับมันก็มีชาวเน็ตเนี่ยออกมาโยงเรื่องนั้นเป็นเรื่องนี้แล้วก็มีดราม่าอื่นๆเพิ่มเติมมากมายขึ้นมาเหมือนถาโถมระดมเข้ามาให้หมดเลยนะครับว่ามีเรื่องอะไรยังไงบ้างใครอยากรู้เรื่องราวต่อจากนี้ใครอยากรู้ว่าเรื่องทั้งหมดนะครับมีดราม่าอะไรบ้างพี่ขออนุญาตพูดถึงประมาณนี้แล้วกันเพราะมันเยอะมากๆใครอยากรู้เรื่องมากกว่านี้ไปดูพี่อู๋จุนไลฟ์สดในช่องหลักของพี่อูนะครับแล้วก็ไปดูในแฮชแท็กทวิตเตอร์แฮชแท็กอจยทบอู๋จุนยูทูบเบอร์นะครับเพราะฉะนั้นแล้วนี่จะเป็นประสบการณ์ของชาวเน็ตว่าต่อจากนี้ไป เวลาเราฟังอะไรเวลาเราดูอะไรเวลาที่เราเห็นอะไรนะครับต้องคิดเยอะๆแล้วรอดูความจริงของทั้งสองฝั่งว่าเกิดอะไรขึ้นบ้างตอนนี้ฝั่งของอูจุนแม่งออกมาพูดทุกอย่างออกมาแสดงความจริงทุกอย่างในขณะที่อีกฝั่งหนึ่งแม่งหายไปเลยปิดทวิตเตอร์บ้างเปิดบ้างปิด Facebook บ้างเปิดบ้างแล้วก็มาบ้างหายหายบ้างไม่ชี้แจงไม่มีข้อมูลอะไรเราไปสืบมาได้ว่ามีผู้หญิงคนหนึ่งชื่อว่าคุณแย้ครับหน้าตาสวยครับน่ารักไม่คิดว่าจะเป็นคนแบบนี้จริงๆสติสตังไม่ดีสภาพจิตไม่ปกติไหมไม่รู้ถ้าว่างอยากมีแสงก็เตรียมติดคุกนะครับมีนิสัยชอบ toxic ปั่นดราม่าของใครต่อใครเอามาทำให้เขาเนี่ยเดือดร้อนในทวิตเตอร์ของนางนะครับก็จะมีเรื่องดราม่าต่างๆนานามีเรื่อง toxic คนนั้นคนนั้นคนนี้มากมายจริงไม่จริงอะไรยังไงผมก็ไม่รู้เหมือนกันนะครับแต่ในประเด็นของอูจุนแม่งมโนล้วนๆเป็นเรื่องปลอมล้วนๆครับอุปโลกเหมือนจะดูแบบนิยายเยอะหรือเปล่าอันนี้ไม่แน่ใจนะผมไปนั่งไล่ดูในช่องต่างๆของนางมาไว้ทุกคนทุกช่องทางเลยนะครับเป็นคนที่ชอบแต่งตัวคอสเพย์ไม่ได้ว่าคอสเพย์ไม่ดีนะครับคือผมเองก็แต่งคอสเพย์เหมือนกันแต่ว่าเห็นนางเนี่ยแต่งเป็นตัวละครตัวหนึ่งในตัวละครการ์ตูน LOL หัวฟ้าๆตัวละครนี้รู้สึกว่าจะชื่อว่าจิกหรืออะไรสักอย่างหนึ่งน่าจะเป็นตัวนี้นะครับผมซึ่งมีสติสตังเนี่ยไม่ค่อยดีเท่าไหร่ก็น่าจะเหมือนกับตัวเองที่คอสนั่นแหละบางทีเนี่ยนางก็เป็นนางเอกบ้างบางทีเนี่ยนางก็เป็นตัวร้ายบ้างเป็นบทบาทต่างๆและดูเจ้าบทเจ้ากรนะครับเป็นข้อความที่เราเข้าไปอ่านมาใครอยากไปเห็นก็ลองไปสืบเราเองนะครับในไลฟ์สดของพี่อู๋จุนได้เปิดเผยทุกอย่างเอาไว้หมดแล้วใครอยากจะเห็นว่าเป็นใครอะไรยังไงนะครับก็อ่ะลองไปดูกันต่อได้ในไลฟ์สดของพี่อูนะครับที่ช่องอูจุน HIEND เลยนะซึ่งผมไม่อยากจะเอาใครมาประนามไม่อยากจะเอาใครมาพูดวิพากษ์วิจารณ์ให้เกิดความเสียหายแต่เคสนี้อาการหนักจริงๆครับแล้วก็น่าเป็นห่วงแถมยังสร้างความเดือดร้อนนะครับให้กับหลายๆคนด้วยคนคนหนึ่งเนี่ยจะต้องเจอกับเรื่องอะไรที่เขาไม่ได้ทำก็เลยไม่แน่ใจครับว่าผู้หญิงคนนี้เนี่ยครับมีความต้องการอะไรกันแน่ในการออกมาสร้างข่าวปลอมต่างๆนานาให้ใครต่อใครต้องเสื่อมเสียชื่อเสียงโดยเฉพาะอย่างยิ่งในเคสนี้ก็คือเคสของอูจุนแม่งเอาภาพใครมาก็ไม่รู้อะแล้วก็บอกอูจุนแม่งทำน่นทำนั่นทำนี่แม่งไม่มีข้อมูลอะไรเลยมีแต่ข้อความพิมพ์เอาฮัลโหลคือเอาจริงๆนะครับเรื่องแบบนี้มันเกิดขึ้นกับพวกเราอินฟลูเอนเซอร์มันเกิดขึ้นกับพวกเรายูทูบเบอร์คนดังเป็นเรื่องปกติแต่บางเรื่องบางอย่างพอมันเป็นกระแสมันส่งผลต่อภาพลักษณ์ต่อความเข้าใจของคนในโลกออนไลน์ต่อ FC ต่อแฟนคลับต่อคนที่เขารักเราต่อคนที่เขาเป็นห่วงเราซึ่งมันก็สร้างความเสียหายให้กับใครต่อใครได้ผู้หญิงคนนี้มีพฤติกรรมแบบนี้ครับทุกคนซึ่งเราปล่อยให้คนแบบนี้ยังใช้ชีวิตและมีความสุขกับการแต่งเรื่องขึ้นมาแล้วสร้างให้ใครต่อใครเนี่ยต้องเดือดร้อนผมไม่แน่ใจว่าเขาอิจฉาอูหรือเปล่าหรือผมไม่แน่ใจว่าเขาหิวแสงหรือเปล่าหรือเขาทำไปเพื่ออะไร จริงๆนะผมจะบอกว่าอู๋จุนเนี่ยมันนิ่งมากเลยนะครับมันเก็บมากเลยนะครับและมันอึดอัดใจแต่มันไม่ออกมาทำอะไรจนกระทั่งเรื่องมันดราม่าแล้วติดเทรนด์อันดับหนึ่งแล้วมีผลกับสปอนเซอร์มันถึงออกมาพูดถ้าเป็นผมนะครับแม่งฟ้องตั้งแต่วันแรกแล้วเป็นผมนะครับกูออกมาด่าแล้วตั้งแต่วันแรกกูไม่ได้ใจดีเหมือนอู๋จุนนะครับผมมาเหรอคือเคสนี้อยากจะบอกว่ามันสร้างผลเสียให้กับชีวิตคนคนหนึ่งอย่างอู๋จุนจริงๆมันเป็นคนทำมาหากินสุจริตตั้งใจทำงานไม่มีเวลาไปคุยกิ๊กกักกับใครมาประมาณ 3-4 ปีได้แล้วนะครับในฐานะเพื่อนกันเราไม่เห็นมันไปกิ๊กกับใครเลยอยู่แต่กับทีมงานอยู่แต่กับพี่เมย์จนใครต่อใครคิดว่ามันกับพี่เมย์เนี่ยเป็นผัวเมียกันไปแล้วไอ้เหี้ยก็อยากให้กำลังใจคุณแย้ครับในคลิปนี้อยากจะจับมือคุณแย้แน่นๆให้คุณแย้เนี่ยผ่านพ้นวิกฤตในครั้งนี้ไปให้ได้ออกมาทำแบบนี้แล้วโดนเขาจับได้ว่าปลอมโดนเขาจับได้ว่าต้องการที่จะดิสเครดิตโดนเขาจับได้ว่าอุปโลกเอาข้อมูลปลอมๆเอาภาพปลอมๆมาทำให้คนอื่นเขาเสื่อมเสียชื่อเสียงก็ต้องยอมรับผลกรรมที่ตัวเองเป็นคนก่อขึ้นมานะครับและนี่ก็จะเป็นประสบการณ์เป็นบทเรียนให้กับชาวออนไลน์เหมือนกันพี่กันว่านะครับมันก็เป็นผลดีครับที่จะทำให้เราได้เรียนรู้อะไรมากขึ้นว่าแม่งแบบมันก็มีทั้งข่าวจริงทั้งข่าวปลอมเกิดขึ้นเพราะฉะนั้นแล้วเราอย่าเพิ่งเชื่ออะไรในสิ่งที่เราเห็นจนกว่าเราจะได้รู้ความจริงจากทั้งสองฝ่ายโดยเฉพาะอย่างยิ่งนะครับมันเกิดขึ้นกับคนใกล้ตัวเราตอนนี้อู๋จุนติดต่อทนายตั้มแล้วก็เตรียมการดำเนินคดีเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับอ่ะให้ดูอีกทีนึงนี่1 ล้านตั้งตัวได้เลยนะครับตั้งตัวนี่ซื้อบ้านได้หลังหนึ่งเลยนะทุกคนนะเอาจริงๆโลกออนไลน์มันก็น่ากลัวนะครับมีแต่ข้อความมีแต่คำพูดมีแต่ภาพอะไรก็ไม่รู้ที่มันไม่ได้บ่งบอกถึงตัวตนไม่ได้เป็นหลักฐานเอามาเปิดเผยมั่วๆซั่วๆไอตัวตนคนที่เอามาเปิดเผยก็ไม่เปิดเผยและประเด็นแม่งก็มีคนแม่งเอาไปหยิบยกโยงกันมั่วๆซั่วๆโยงเก่งหยิบโยงเรื่องราวต่างๆเอามาปนกันเก่งมากผมก็งงนะครับถ้าป่วยเนี่ยก็ไปหาหมอจัดการกับจิตตัวเองให้มันเป็นปกติโดยเร็วด้วยความเป็นห่วงนะครับมันจะได้ไม่ต้องไปสร้างความเดือดร้อนให้กับใครเขาหาเรื่องใส่ตัวแท้ๆเลยเอาจริงๆคนคนหนึ่งที่ไม่เคยทำอะไรแบบนั้นแล้วชีวิตหนึ่งอยู่ดีๆแม่งก็มีภาพหลุดของผู้หญิงคนหนึ่งแล้วก็โพสต์บอกว่ามึงอะไปทำร้ายร่างกายเขาไอ้เหี้ย งงฟักงงมากอ่ะเอาจริงๆตอนแรกน่ะพี่เห็นแล้วนะครับแต่พี่มองเป็นเรื่องตลกพี่รู้ว่ามันไม่จริงแน่ๆนะครับแต่ไม่คิดว่ามันจะเป็นดราม่าใหญ่โตขนาดนี้จนทำให้แบบเนี่ยมันเกิดแบบแฮชแท็กอันดับ1เทรนด์ทวิตเตอร์แล้วก็กลายเป็นผลเสียเกิดขึ้นกับชีวิตคนหนึ่งคนที่ตั้งใจทำมาหากินอย่างอู๋จุนตอนนี้แม่งหนักนะครับสภาพจิตใจแม่งแบบดาวสัตว์อ่ะคือสงสารมันมากและผู้หญิงคนนี้คุณแย้คุณต้องรับผิดชอบต่อ สิ่งที่มันเกิดขึ้นกับความเข้าใจผิดในโลกออนไลน์ที่ทุกคนนะครับต้องมาวุ่นวายเพราะคุณคนเดียวที่อู๋จุนต้องเป็นแบบนี้เพราะคุณที่สปอนเซอร์ที่รายได้ของช่องที่มันลดลงทุกๆอย่างที่มันเกิดขึ้นเพราะคุณคนเดียวเพราะฉะนั้นแล้วเรื่องนี้มันใหญ่เกินกว่าที่จะขอโทษมันใหญ่เกินกว่าที่คุณจะเอากระเช้ามาไหว้แล้วจบนะครับและนี่ก็คือดราม่า #อจยทบที่เกิดขึ้นนะครับใครที่ยังไม่รู้ใครที่ยังไม่เห็นนะครับเรื่องนี้ไม่จบง่ายๆครับและเรื่องนี้ครับอู๋จุนบอกเลยนะครับว่าจะเอาผู้หญิงคนนี้มาดำเนินคดีและทนายตั้มจะเอาเรื่องนี้นะครับสุดแน่ๆนะก็ฝากเป็นกำลังใจนะครับให้กับคุณหญิงแย้นะครับผมยอมรับนะครับว่าน้องหน้าตาน่ารักจริงๆน้องหน้าตาดีจริงๆครับแต่น้องไม่น่าทำตัวแบบนี้ครับน้องไม่น่าทำอะไรแบบนี้จริงๆสงสารคุณพ่อคุณแม่น้องครับสงสารคนที่เขารักแล้วก็เป็นห่วงน้องครับน้องหญิงแย้พี่ไม่ได้รู้จักน้องเป็นการส่วนตัวนะครับและพี่ก็ไม่รู้สึกอะไรกับน้องเป็นการส่วนตัวไม่ว่าจะดีหรือไม่ว่าจะแย่แต่สิ่งที่น้องทำเนี่ยมันสร้างความเสียหายให้กับคนคนหนึ่งได้จริงๆและนี่นะครับผมก็คือประเด็นดราม่าที่เกิดขึ้นทั้งหมดใน #อจยทบอู๋จุนยูทูบเบอร์ครับทุกคนเราเลือกแล้วอาชีพนี้มันก็มีคนหลากหลายทั้งคนที่ดีทั้งคนที่ไม่ดีทั้งคนที่รักทั้งคนที่เกลียดปะปนกันอยู่ในสังคมนี้เราไม่สามารถทำให้ทุกคนรักเราได้ทั้งโลกเราไม่สามารถทำให้ทั้งทุกคนบนโลกนี้เกลียดเราและเราก็ไม่สามารถที่จะทำให้ทุกคนเป็นอย่างที่เราต้องการได้และนี่คือโลกแห่งความเป็นจริงที่เราจะต้องยอมรับว่าวันหนึ่งมันก็จะมีอะไรบางอย่างที่มันไม่สบอารมณ์เราที่มันไม่ได้เป็นอย่างที่ใจเราต้องการอยากจะให้เป็นนะครับทุกคนก็หวังว่าเรื่องนี้จะเป็นบทเรียนให้กับใครต่อใครที่ได้ดูได้ชมกับการใช้ชีวิตบนโลกออนไลน์นะครับผมเป็นกำลังใจให้น้องหญิงแย้นะครับที่จะโดนฟ้องเร็วๆนี้ซึ่งอูเนี่ยไม่ยอมนะครับยังไงก็จะเอาจนสุดซอยแน่นอนเตรียมตัวเลยนะครับเสียเงิน10 ล้านแน่ๆน้องหญิงแย้เอ้ยหาเรื่องใส่ตัวแท้ๆเป็นกำลังใจให้แฟนๆคลับของอู๋จุนทุกคนที่กำลังเป็นห่วงพี่อูแล้วก็เป็นกำลังใจให้กับอู๋จุนด้วยนะครับผมไปเราตามกันต่อไปครับเรื่องนี้ไม่จบง่ายๆครับ
ชิคแนลโยสวัสดับบุ้มวิมปั๊บปั๊บปุ๊ดับปั๊บปุ๊บปั๊บปั๊บเอ้ยมาแล้วสำหรับเพจ GAZ X2 น้องๆคนไหนที่อยากจะติดต่อพี่แก๊ซทุกเรื่องที่อยากจะพูดคุย เจอกันได้ที่เพจ GAZ X2 2 2 2 2 แล้วเจอกันนะครับ